อังคารดวงรายสัปดาห์ สวัสดีคนวันอังคารทุกคน 1-8 เมษายนดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ความวันอังคาร ไพ่ประจำตัวคนวันอังคารเด็กดื้อถือดาบราชาดาบ ดื้อรั้นดันทุรัง อยากเอาชนะประชดประชัน อวดดี ไม่ง้อคน ไม่แคร์ใคร หยิ่งยโสจองหองต้องระวังนะคะ มันดูเหนื่อยเนาะคนวันอังคารเนี่ย มันรักศักดิ์ศรี มันไม่ได้หรอกอาจารย์เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีเดือดร้อนนะ อีตัวศักดิ์ศรีเนี่ยจะทำให้เราเดือดร้อนนะ วางคำว่าศักดิ์ศรีลงก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ดี ผู้ใหญ่ช่วย ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่ให้โอกาสก็อย่ามั่นหน้าค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ใช่แบบว่าไม่เอาอะไม่ชอบ ไม่เอา ไม่ต้องมาช่วย เตรียมตัวได้เลย พูดด้วยความหวังดีนะ อวดดีกับผู้ใหญ่อีก เถียงผู้ใหญ่อีก เดี๋ยวเป็นปัญหา ถ้าผู้ใหญ่เมตตา มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโต เห็นไหมไพ่อำนาจ ไพ่บารมี ไพ่การเติบโต ไพ่เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ย ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ย้ำนะ แล้วก็อย่าอวดดี อย่าเถียงผู้ใหญ่ อย่าใจร้อน คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เหมือนกัน ต้องงอลูกน้องนะยะ ทำงานคนเดียวไม่ได้นะ ตายห่าเลยนะ งอคนบ้าง นะ ประชดประชันก็ไม่ได้ช่วยอะไร พูดตรงๆ พูดแรงๆ ก็ยิ่งมีคนเกลียด อันนี้อาจารย์เตือนด้วยความรักนะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาด่าคนวันอังคารนะ แต่อะไรปรับได้ก็ปรับ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เพราะคำว่าศักดิ์ศรีนะ หรือบางเรื่องบางอย่างมีคนช่วยมันดีกว่าไหมล่ะ เตือนตัวเองแค่นี้ อย่าลำบากเพราะปากตัวเอง อย่าลำบากเพราะศักดิ์ศรีของตัวเอง ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงกันหน่อย แล้วถ้าใครปากไม่ดี อาจารย์พูดหลายรอบแล้วนะ เอาสีผึ้งไปทาปากซะ พูดจาโอ้โห บางคนนะมะนาวไม่มีน้ำเลยนี่อ่ะ เสริมเสน่ห์ เสริมเมตตา จะได้พูดจาไพเราะเสนาะหู จะได้มีคนช่วยเหลือ จะได้รับความเมตตานะ สีผึ้ง 199 เห็นไหม คนกอดกันนะรักกันเข้าไว้ ชุดละ 199 สีผึ้งเอาไว้แตะนะ นี่แตะ แตะ แตะทาปาก อธิษฐานขอให้มีคนรัก ขอให้มีคนเมตตา แตะ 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 แล้วทาปาก แค่นี้พอ 199 บาท จะส่งให้ฟรี หอมมากบอกเลยนะ แล้วก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงนะ การเงินไม่แย่ การเงินเอาตัวรอดได้ แต่ถ้ามันเดือดร้อนจริงๆ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้เหมือนกัน แล้วช่วงนี้พยายามควบคุมรายจ่าย อย่าอยากได้อะไรที่มันเกินตัว หรืออย่าฝืนทำในสิ่งที่ตัวเองจะเดือดร้อน ยังไม่ต้องกู้ทุกกรณี ยังไม่ต้องลงทุนทุกกรณี แล้วช่วงนี้อย่าคิดการใหญ่ นกน้อยทำรังแต่พอตัวลงทุนแบบเล็กๆ ทำแบบเล็กๆ อยากได้ของแบบเล็กๆ เพราะถ้าดื้อ ถ้ารั้น ถ้าดันทุรังไป ฉิบหายขึ้นมาไม่มีใครช่วยนะ บอกเลยแล้วยิ่งแบบว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันหลายอย่าง อาจารย์รู้สึกว่าบางครั้งความมั่นใจแบบผิดๆก็ทำให้คนวันอังคารรู้สึกเดือดร้อนได้เหมือนกัน ความรักคนมีคู่ประชดประชันมากนะ พูดจากันดีๆ หวานๆ เพราะๆรักนะ คิดถึงนะ เป็นห่วงนะ ไม่ใช่ว่าประชดประชันพูดจาทิ่มแทงทำร้ายกันนะ แล้วอย่าหึงหวงแบบงี่เง่า มันไม่มีอะไรเลย ไม่ได้มีไพ่ชู้รัก ไม่ได้มีไพ่นอกใจ อย่าหึงหวงจนขาดสติ สำหรับคนโสดอยู่คนเดียวไปก่อน สบายใจกว่า ช่วงเนี้ยไม่มีใครกล้าเข้าหาคนวันอังคารเพราะเขากลัว อะ เสริมดวงความรัก นี่ เสริมเสน่ห์ นี่สีผึ้งนะ เอาไว้ทาปาก จะเจรจา จะค้า จะขาย จะเป็นเจ้านาย จะเป็นลูกน้อง หรือว่าจะทำอะไรเนี่ย พูดจาให้มันไพเราะน่าฟัง เอาสีผึ้งไว้เสริมเพิ่มเติมแล้วจะดี สุขภาพระวังของมีคม ระวังปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ อย่าลืมไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสริมดวง เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น อาจจะเห็นผีหรือช่วงนี้ฝันแปลกๆถวายใบมีดโกน เสริมดวง หรือถวายเข็มด้ายของมีคมแก้เคล็ดแก้กรรม วางอคติ วางทิฏฐิลง แล้วจำคำอาจารย์ไว้เลยนะ ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ ง้อคนบ้าง แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่พร้อมส่งเสริมสนับสนุน ใครจะลงนักการเมือง ใครจะสอบราชการช่วงนี้ลุยเต็มที่มีโอกาสประสบความสำเร็จใครอยากเช็คดวงส่วนตัว ทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ